ต่อไปคุณบุญญาพร นาตะธนพัฒน์ครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพดิฉันบุญญาพรนาตธนพัฒน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคพลังชาติไทย วันนี้ดิฉันขอหารือต่อท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรเรื่องความเดือดร้อนของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านในวงเล็บอสม.มาเรียนต่อที่ประชุมเพื่อหาวิธีการแก้ไขปัญหาดังต่อไปนี้ ด้วยนางสาวพุ่มพวงผมงามอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านตำบลเมืองปักอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา ได้ร้องเรียนผ่านมายังดิฉันถึงความเดือดร้อนและความลำบากในการดำรงชีพในปัจจุบันโดยทั้งนี้ขอเรียนท่านประธานได้ทราบถึงการปฏิบัติงานของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านมีบทบาทหน้าที่สำคัญในฐานะผู้นำการเปลี่ยนแปลงด้านพฤติกรรมสุขภาพอนามัยการสื่อข่าวสารสาธารณสุขการแนะนำเผยแผ่ความรู้การวางแผนและประสานกิจกรรมพัฒนาสาธารณสุขตลอดจนให้บริการสาธารณสุขด้านต่างๆเช่นการส่งเสริมสุขภาพการเฝ้าระวังป้องกันโรคการช่วยเหลือและรักษาพยาบาลขั้นต้น ทั้งนี้อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.คนเล็กๆกับการทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่ของประเทศไทยเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จในการลงพื้นที่ค้นหากลุ่มเสี่ยงเข้าสู่กระบวนการคัดกรอง รวมถึงให้ความรู้เรื่องสาธารณสุขต่างๆซึ่งมีความสำคัญเช่นเดียวกับแพทย์และพยาบาลเพราะเป็นผู้เสียสละในการสู้ศึกกับโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด -19 จากสถานการณ์เศรษฐกิจและภารกิจของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ที่มีความสำคัญมากในปัจจุบันดิฉันขอสนับสนุนให้ได้รับค่าตอบแทนและค่าเสี่ยงภัยสำหรับการปฏิบัติงานเป็นเงินจำนวน 3,000 บาทต่อเดือนตลอดระยะเวลาการปฏิบัติงานเพื่อให้เพียงพอต่อการดำรงชีพในปัจจุบัน ท้ายที่สุดนี้ดิฉันจึงกราบเรียนมาเพื่อขอความกรุณาจากท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรได้โปรด นำปัญหาความเดือดร้อนของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านในวงเล็บอสม.มาพิจารณาเพื่อหาหนทางช่วยเหลือโดยเร็วต่อไปจึงกราบเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาขอขอบพระคุณค่ะ
ครับต่อไป